หลังจากการสร้างตัวตนของการเป็นนักเขียน ในการพยายามจะสร้างตัวตนในการเป็นนักเขียนของเรานี้นะครับ ก็ เป็นการเดินทางแสวงหาหลายสิ่งหลายอย่างในการที่พยายามจะสร้างความเป็นตัวตนของการเป็นนักเขียนออกไป เหมือนกับการค้นหาและการยืนยงในความ คงทนแห่งการที่จะ เป็นนักเขียนนะครับ ในระยะนี้ก็คือการทดสอบศรัทธาของการเป็นนักเขียนไปในตัวด้วย ว่าท่านจะสามารถทนต่อแรงคำถามแรงเสียดทานในตัวเองได้ยาวนานสักเท่าไหร่ว่า ท่านนี้มีชีวิตในการเขียนหนังสือเพื่ออะไรกันแน่ เป็นคำถามที่ ค่อนข้างจะท้าทาย ท่านนักเขียนทั้งหลายที่ ริบังอาจสาวเท้าเดินขึ้นมาบนถนนสายวรรณกรรม ต้องใช้คำว่าริบังอาจเพราะว่า ชีวิตการเป็นนักเขียนเนี่ยสุ่มเสี่ยงตัวความ สุ่มเสี่ยงต่อความ ยากจนข้นแค้นและความอับปางแห่งชีวิตของท่าน ประชากร ประชากรร้อยละ ไม่ถึงร้อยละสิบ ที่ริบังอาจเสนอตัวเองเดินขึ้นบนถนนสายวรรณกรรม มีอาชีพในการเขียนหนังสือที่เรียกตัวเองว่า ศิลปินและ อา เสพกิน อาหารทางจินตนาการเพื่อหล่อเลี้ยง ไส้ของตัวเอง ให้แห้งไส้แห้ง พวกนี้มีชีวิตอย่างกระท่อนกระแท่นลุ่มลุ่มดอนดอน ไม่มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ที่เขาจะ สามารถ เชิดหน้าชูตาให้แก่วงตระกูลได้ นักเขียนมากมายเป็นตัวบ่อนทำลายวงตระกูลสังคมของตัวเอง เป็นผู้ทำลายชื่อเสียงของ สกุลของตัวเอง มอบความอัปยศน่าอดสูให้กับนามสกุลของตัวเอง และก็เช่นเดียวกันที่มีนักเขียน บางคนหลายคนที่สร้างความ มีเกียรติยศเกียรติภูมินามกระเดื่องให้แก่ นามสกุลของตัวเอง เส้นทางของนักเขียนจึงมีอยู่สองเส้นทางคือ รุ่งกับดับ อ่า หากว่าไม่รุ่งท่านก็ดับหรือว่ารุ่งอย่างรุ่งริ่งไป อ่ะแสงเข้า ไม่ไหว แสง แสงข้างหลังแสงข้างหลังเข้า อันนี้จึง ขอนำเรียนท่านไว้ก่อนว่าสำหรับท่านที่มีความฝันจะเป็นนักเขียนต้องคิดพิจารณาให้ดีให้ถ้วนถี่เสียก่อนว่า ท่านยังรีบบังอาจจะมีความคิดในการที่จะเดินบนเส้นทางนักเขียนนี้หรือเปล่า ความกล้าของท่านนี้จะยอมสละ ชีวิตตัวเองเป็นนักเขียน อยู่หรือเปล่าทั้งที่ มันเป็นการสุ่มเสี่ยงต่อการ ที่จะ สับสนแล้วก็ จบชีวิตลงเหมือนหมาข้างถนนตัวหนึ่ง เรื่องเหล่านี้นักเขียน ส่วนมากไม่ยอมรับกันว่าชีวิตของนักเขียนนั้นมัน เหลวไหลหรือบัดซบ คนที่มีความฝันนักเขียนมักจะฝันว่านักเขียนนี่มัน บลสกะเบะเบะ นักเขียนนี่มันอยู่ในสังคมสโมสรที่ร่วมรวยด้วยชื่อเสียงเกียรติยศและเงินทองมีคนยกย่อง มากหน้าหลายตา อันนั้นมันเป็นความเพ้อฝันของคนที่ไม่เคยเจอกับความจริงของการเป็นนักเขียน ฝันลมๆแล้งๆว่าตัวเองเมื่อเป็นนักเขียนแล้วก็จะ มีชื่อเสียงมีคนกล่าวถึงยกย่องเชิดชู แท้ที่จริงแล้วการเป็นนักเขียนนี่จะถูกทุกคนประณามว่าเป็นไอ้บ้าอ้วนไอ้ปัญญาอ่อนไอ้โง่ทึ่ม อันนี้ ท่านจงเตรียมรับเอาไว้ว่าท่านจะต้องเป็นอย่างนี้ ท่านไม่ยอมรับ นะก็ช่างท่าน แต่กับผมยอมรับเมื่อถูกตีหน้าตีตาว่าเป็นอย่างนี้ยอมรับด้วยความ น่าชื่นตาบานว่าเป็นอย่างนี้ นะ มีชีวิตเป็นอย่างนี้นั่นก็เป็นความสุขแบบทุกๆ มันชาชินซะแล้วที่การที่เป็นนักเขียนแล้วก็มามีชีวิตอยู่อย่างนี้ หากผมเป็นคนสุขสบายแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างนักเขียนเนี่ยผมคงไม่ได้ มามีความคิดและมีการ พูดสิ่งอย่างนี้ให้แก่ท่าน และผมก็คงอยู่ไม่ได้ เพราะสภาพสภาพการเป็นชีวิตนักเขียนของผมเนี่ยมัน เหลวแหลกเลือนสิ้นดี มันเป็นอย่างนี้ของผม หากใครรับไม่ได้ว่าชีวิตการเป็นนักเขียนเป็นอย่างนี้มันก็ รู้สึกว่าจะต้องเจ็บปวดหน่อย แต่การยอมรับว่าชีวิตนักเขียนเป็นอย่างนี้ แม้ว่ามันเจ็บปวดมันก็จะไม่เจ็บปวดมากเพราะ เรายอมรับความจริง ผมมิอาจสามารถจะบอกได้ว่าการเป็นนักเขียนนั้นมันเป็นชีวิตที่ดีที่เต็มไปด้วยเกียรติยศชื่อเสียงเงินทองการยกย่องต่างๆ เพราะผมไม่ได้เป็นอย่างนั้น ต่อให้ผมได้เป็นอย่างนั้น ผมก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้น และผมก็ไม่คิดอยากจะกระสันในการจะเป็นอย่างนั้นเลย ผมยังมีชีวิตอยู่อย่างนี้อยู่ บนความกะเลวกะลาด ความบัดซบบัดสีบัดเถลิงและหากินอย่าง หากินอย่างยากเย็นลำบากข้นแค้น แต่มันก็เป็นการกระเสือกกระสนของชีวิตหนึ่งก่อนจะสิ้นลมหายใจไป สิ่งสำคัญก็คือมันได้ประกาศศักดิ์ศรีศักดานุภาพแห่งความฝันของตัวเอง ออกไปอย่างไม่เกรงกลัวอาวุธชนิดใดที่จะมาย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวของผมได้เลย สาบานต่อหน้าพระเจ้า สิ่งที่พูดออกมากับจิตใจของผมนี่มันตรงกันไม่ใช่การเสแสร้งแกล้งว่าแต่อย่างใดอ่ะจริงไม่มีอาวุธชนิดใดทิ่มแทงทำลายผมได้อ่ะในขณะที่ขอพูดถึงหน่อยนักเขียนที่มีชื่อเสียงอะไรเนี่ยท่านต้องกุมกุมกับบังเหียนกุมกับบัลลังก์วรรณกรรมของท่านต่อไปกับผมนี่ไม่มีนะบัลลังก์แห่งวรรณกรรมอะไรนะไม่มีไม่มีมงกุฎแห่งวรรณกรรมหากเป็นมงกุฎวรรณกรรมของผมมันก็ต้องเป็นมงกุฎหนามเสียบเสียบเข้ามามีชีวิตอยู่แค่นี้ก็ดีใจแล้วยังไม่ตายได้เขียนหนังสือผมก็ดีใจที่สุดแล้วเอ๊ะผมมาพูดเรื่องอะไรให้คุณฟังอ้าวใครอยากเป็นอย่างผมบ้างยกมือขึ้นครับ